สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาเปลี่ยนกรองแอร์ครับผมของรถ Isuzu D-Max นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผมทำไมกล้องมันเอียงอย่างนี้
เดี๋ยวนะ ว่าอะไรอาจารย์ นะรู้สึกว่าเรา วันเป็นล่ำซ้ำมากเลย นี่สูมันมีกองเหรอ ไม่มีมั้งใช่ป่ะ เหรอ โอ้สิบกว่าปีถึงล้างครั้งเดียวมั้งแฮ เห็นว่าสองก็มองมั้งสองก็สามวะ ไม่ได้ล้างไง
เรื่องล้าง
ฮะ ดีป่ะ หน้าร้อนเลยครับ
ล้าง
ยังมีลูกมายังเนี่ย ไม่ปล่อยลูกอีก เราไม่เคยมีถังแก๊สแบบนี้ก่อนเลยนะ ตายเลย มีแต่แต่ได้งัด
ฝามาใส่ก็ใส่กรอง เดี๋ยว ล้างแอร์ครับ จะให้ล้างก่อน ล้างเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามา เจาะใส่กรองนะครับ อะไรฝามา ก็
ผมแล้วชอบเลย ออกพูดอะไร
ได้
มันก็มาเลยเดี๋ยวก็ เป่า กองขึ้นหัวแล้ว
แต่ แต่ ขนาดตัวเตี้ยก็ยังมี
นะ
ของมาให้นะ ของไม่ทันทำไมไม่
ไม่มีเลยไม่มีหรอก
อย่างนี้นะลองตัวมีเปิด เสร็จแล้ว อ้าว
เอา
<laughs> เป่ากองไม่ได้เป่าด้านข้างเอา <laughs> เป่ากองไม่ได้เป่าด้านข้างเอา ไม่มีกองให้ถอด เอนะ
ไม่รู้นะ
ถอดกองไม่ได้ครับท่านเอ่อท่านผู้ชมเพราะว่า เอ่อรถพิทัศน์เนี่ยเขาไม่มีกองมา
อืม
เราเราเช่า
ต้องทำเอง
ใช่เรา เรา ใกล้ๆเลย เนี่ยกล่อง กล่อง นี่ครับผม ไม่มีฝากรองมาให้เราจะต้องเจาะ
ถ้าเราเจาะมันเป็นยาวลงอย่างนี้เหรอ
เจาะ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  เนี่ยตรงนี้ที่จริงมันจะเป็นฝา
อืมอ๋อตรงนี้
อ่ามันมันจะเป็นช่องว่าง
ใช่
ตรงนี้จะเป็นช่องว่าง
ต้องเจาะกรีดนะ
ใช่เรา เจาะ เจาะเอาเลื่อยเลื่อยก็ได้เลื่อยออกปึ๊บแล้วก็ซื้อฝามาเนี่ยมันมีตะขอมาไว้รออยู่แล้ว
ใช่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 
เราก็ซื้อฝามาใส่
มันมีตะขอนะแต่มันไม่ได้เจาะไว้ให้เว้ย
ใช่ เอ ปกติต้องมีมาให้นะใช่
หลอกลวงผู้บริโภคเนี่ย
ถ้ารถ คันอื่นตัวเตี้ยก็ยังมีให้นะ
เนี่ย
ใช่แต่ของท่านตัวสูง ไม่มีค่ะ ประกอบดูกันครับผม
เอ้ยแล้วเครื่องร้อนแล้วทำไมเพราะว่าชาร์จมันจะเริ่มหมดลงแล้ว แล้วเครื่องร้อนแล้วชาร์จมันเหมือนชาร์จมันไม่มีเลย ตอนนั้นไป ภูทับเบิกเว้ย โอ้ขึ้นถึงข้างบนแล้วนะ อยู่ๆชาร์จไม่มีเลยเหยียบไม่มีแล้ว ว่าไงวะ
อ๋อแม่ปั๊มมันเสีย
คือมัน มันเหมือนว่าคลัตช์มันร้อนนะแล้วจอดมันพักครึ่งชั่วโมง เออครึ่งชั่วโมงแล้วเออเหยียบ เหยียบลงแล้ว
เอาพัด เอา
เนี่ย
ถ้าร้อนก็เหยียบไม่ได้
เออเออถ้ามันร้อนมันจะว่างเปล่าเลยยวบลงมาไม่มีอะไรเลย ตกใจยิบหายได้มันตายตกตกน้องว่ะ ร้อนทำอ่ะนี่ออกตัวนะเอียดเอียดเนี่ยเคยเคยเคยนี่ไหม มันมาจากอะไรคาร์ดมันมั้ง
เดี๋ยวถ้าเรา
ไม่เราขับขับไปแล้วปุ๊บเรายกเท้าบนเราปุ๊บเปลี่ยนเกียร์ใช่ไหม ปุ๊บเปลี่ยนไปเกียร์สองปุ๊บเกียร์ มันจะไปลำปางแล้วว่ะพวกไอ้สงกรานต์เนี่ย ไว้แผนล้างแค้นไม่ได้หรอก ต้องล้างเลย
ล้างล้าง ล้าง สองรอบ
แต่ว่าไม่
ถ้าล้างรอบที่แล้ว
ก็ไม่ถอด
รอบที่แล้วล้าง
ล้างสูบนะ แต่เขาบอกไม่ถอดนะอยู่นะ
บางทีเขาก็
ถอดยากเขาบอก
แล้วก็มีตู้แบบถอด แง้มไม่ได้แล้วก็ถอด ถามว่าอีซูซุเขาล้างก็แง้มได้ใช่ไหม ว่างั้น ก็ล้างเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยมาทำตัวกรอง
อืม
ใส่ มันก็จะ ไม่ต้องล้างบ่อย แล้วทีนี้ ตัวพัดสวยเนาะ เราปิดกัน